สวัสดีค่ะอันนี้เป็นผล test Full mark นะคะ ของคุณณฐพลนะคะ ลูกค้าใน lazada นะคะ เป็นการ์ดจอนะคะ RX ห้าเจ็ดศูนย์ สี่ GB นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ test ผ่าน HDMI นะคะ มีระบบไฟ stop นะคะ ตัวนี้เรามาดูกันที่อัตรา frame rate นะคะ frame rate ตอนนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด frame rate นะคะ ขึ้นลงเรื่อยๆนะคะ ความร้อนตอนนี้จะอยู่ที่ สี่สิบเก้า องศานะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ ภาพไม่กระตุก ภาพไม่หน่วง ภาพไม่ลายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้เป็นการรีดประสิทธิภาพการ์ดจอนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ความร้อนตอนนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบสอง องศานะคะ อัตรา frame rate อยู่ที่ ห้าสิบหก frame rate นะคะ สามารถเปิดติดเข้าหน้า Windows ได้นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เรามาดูหน้าพัดลมนะคะ พัดลมหมุนปกตินะคะ ทั้งสองข้างนะคะ พัดลมไม่ดังนะคะ เพจด้านข้างตรงนี้ไม่บิ่นไม่หักไม่งอนะคะ แล้วก็ test ผ่าน HDMI นะคะ ไฟ แอล อี ดี ติดครบนะคะ ระบบไฟระบบไฟ stop นะคะ ถ้าพัดลมหยุดเมื่อไหร่เขาก็จะขึ้นมีไฟขึ้นมานะคะ จะใช้งานได้นะคะ เอส เอ็น ที่ลูกค้าได้ไปก็จะเป็น สองเก้าสองสอง นะคะ รหัสด้านท้ายนะคะ ถือว่าใช้งานได้เลยนะคะ